สดใส่หน้าเลย เอาอะไรมา น้องมินได้อะไรมา
น้องมินได้อะไรมาลูก
จาก มาจากไหน
ซื้อของเล่นใช่ไหม
มาจากขนม
เออเมื่อวานกระสายน้อยๆอ่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าลูกมีกันบ้านไหมคะ
คนมีแต่แห้งนี่มันมารถแต่เก่งแน่นอนเลย
เมารถแล้วลูก
มันจะเก่งขับลงโค้งเขามีเบรก พอหอดอันก็หอดดินรถไฟเหาะ
<laughs> บอก
โค้งก็เลยนะ ว้าวนะ
น้องมินเมารถเหรอลูก
พอยังเมาเลย
เมารถไหม <laughs> หรือว่าหนูไม่ได้นอนกลางวัน
นอน
ดูสิคะมีกันบ้านไหมคะ
มีขนม มึงขนมมันคืนได้ขนมมันยังนี่
เออขนมแล้วมันยังได้ของดินนะ
ตายอันนี้ ไม่ได้กำไรเยอะนี้นะนี่
เอออยากได้แค่ของเล่นนั่นแหละ อ่ะตรวจงานตรวจงาน ตรวจงานค่ะ
นี่กันไม้
นะ การบ้านอะไร
กันบ้านตามรอยประ
พี่พลอย อ๋อ ลากเส้นตามรอยปะ เอ้าโอ้ยขึ้นหอนแห้งเนาะจะดมมาเนาะโอ้ย
1 2 3 5
โอ
1 2 3 4 5
้ ใช่หนูต้องหัดนับด้วยนะนับเลขด้วยนะลูก แล้วก็นับเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย
แล้วไปก่อน
ทำกันบ้านไหมคะ ไปทำข้างในไปทำในโต๊ะไปลูกไป โอเคอ่ะถอดรองเท้าก่อนค่ะ โต๊ะ
แม่พลอยจะบอกเลย ตั้งแต่พลอยสอบกลางภาคมาพลอยเป็นคนที่ผ่านหลายวิชามากที่สุดในห้อง
อะไรนะ
เป็นคนที่ผ่าน สอบกลางภาคเยอะที่สุดในห้องพลอยได้แก้แค่อันเดียว แต่แก้ก็เท่ากับเหมือนไม่แก้เพราะว่าคุณครูให้ทำทุกคนถ้าใครที่ยังไม่ผ่านครูก็จะเพิ่มให้เป็นผ่านในครั้งเดียวแต่ถ้าใครที่ผ่านแล้วครูก็จะเพิ่มให้3 คะแนน ได้แก้อันเดียว ส่วนที่เหลือ
แก้วิชาเดียว วิชาพอเหรอ
คณิต
<laughs>
มันสับสนน่ะ
โอ้
มันเป็นงง
งง
ไม่แน่ใจว่าจะเอาอันนี้หรืออันนี้
โอ้ย
แล้วมันมีอันที่ซับซ้อน
โอเคค่ะ
แต่ก็
แอนโน่มาเฮอะพ่อพิง ไหนลูกโอ้ลากเส้นตามรอยประ
อุ้ย
อันนี้ก็คือเป็นการฝึกให้ มือแข็งแรงนะคะแล้วก็
ดูเป๊ะดู
โอเคค่ะ
โอ้ยเครื่องประดับ
ได้
จ้ะเอาไว้นั่นก่อนลูกเครื่องประดับมาให้ทำกันบ้านกันค่ะ
อย่าพี่หอยอย่าพี่หอยเดี๋ยวจะลง
นู โบเพื่อนอันนี้คือแบบที่คัดมาเป็นนี่คือ
หนึ่งสอง
ตัวเก่งของนางนะทุกคน
สี่
นี่เลือกไว้แล้วนี่ ตัวเก่งของนาง
ไม่ชอบ นี่เดี๋ยวแล้วนี่
ก็จะคัดไว้แบบนี้นะอ่ะลูกอ่ะ
เป็นเอาคลิปออกอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาออกอ่ะทำให้เสร็จก่อนค่ะ
ตัดเอาออกเดียว
เดี๋ยวไปเอาออกให้ทำให้เสร็จก่อนแล้ว นี่เห็นไหมนี่นับ1 2นี่พี่พลอยเนี่ยต้องมาท่องฉุดคูณกับน้องตรงนี้เลยถ้าตกคณิตนะนี่ นี่ไงฉุดคูณอ่ะ หนูต้องมาท่องจำเลย
เนี่ย
วันนี้แม่ได้ซักชุดกีฬาไหม
ชักเคยไปเบิ่งดูหันนะ นี่เริ่มสวยแล้วนะคะจากที่ไม่ตรง
ปวดขา ปวดขา
เป็นอะไรถึงปวดขาล่ะคะ
หนูไม่ได้วิ่ง
หนูวิ่งเล่นเหรอ ทำไมถึงปวดขาล่ะคะ
ก็หนูมาวิ่งเบาๆ
วิ่งเบาๆทำไมต้องปวดขาล่ะคะ
วิ่งเบาๆหนูปวดขานิดจัง
เอาทำดูค่ะทำให้เสร็จค่ะ
พึ่ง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 
พึ่ง
ดอกไม้
พึ่งภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
แบบ เบก
ใช่เหรอพี่พลอย
อะไร
เบดนะมันใช่เหรอ
อะไรคือเบส
พึ่งอ่ะ
พึ่งมัน บีหรือเปล่าบี บีมั้ง
เอาทำลูกเอาทำแล้ว คุณน่ะ
ไม่สัก กันบ้านก็เยอะวันนี้
ดีดี น้ำ
เดี๋ยวพี่อันนั้นเถอะ
พลอ ย
ก็ไว้นี้ก่อน
โอ้ใครล่ะ
<laughs> อ่ะทำลูกเดี๋ยวพี่พอก็จะทำกันบ้านเหมือนกัน เว้ เสร็จแล้วว้าวพับใส่กระเป๋าไว้เลยค่ะ
ดูเวดูหน้าหนู ดูหน้าหนู
นี่ภาษาไทย พัฒนาภาษาไทย
ดูหน้าหนู
ฮะ
ดูหน้าหนู
หนูแล้วนั่นน่ะ
ใช่
ใช่หนูไหม
ใช่
<laughs> ใช่ไหมเหมือนกันไหม
ใช่ หนูใส่เสื้อสีม่วง
เสร็จแล้วค่ะเก็บแล้วค่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลูก
หนูตาย
อ่ะตอนนี้น้องเสร็จแล้วเหลือพี่ อ่ะน้องก็นั่งให้กำลังใจ อันนี้ทำกันบ้านของครูมองแล้วทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็
กินนม
จะได้เข้าไปเรียนแล้วก็ ส่งกันบ้านด้วย
ไม่รู้นะ
อันนี้คือต้องจับเวลา
ไม่เกิน15 นาที แต่ตัวเลขมันเพิ่มขึ้น
<laughs> ก็ต้องหัดท่องชุดคูณน่ะ
มันไม่เกี่ยวกับสูตรคูณมันเป็นลบเฉยๆ
ให้จำขึ้นใจไง เฮ้อต่อไปเมื่อเจนแม่คูณแม่บวกแม่หารมันก็ต้องได้ท่องชุดคูณคือเก่าแล้วลูกเอ้ย ทำไป น้องเสร็จแล้วเย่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  เหลือแต่พี่ ต้องทำเวลาให้ทัน เราก็ให้คำตอบถูกด้วย อ่ะหนูได้กินไหมล่ะนมมาจากโรงเรียนนะลูก
ได้กิน
ทำไมไม่กินล่ะคะ
ได้กิน
หืม
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
อ๋อได้กินใช่ไหม เบกก็ฟังผิด เอาเสื้อเราหลุดนะมันหลุดออกตรงนั้นน่ะใช่ ใส่เป็นไหม โอเคอ่ะ ใส่เป็นไหมคะโอเคเรียบร้อยค่ะ
พี่พลอยไหมพี่พลอย
อย่าไปทำพี่พลอยพี่พลอยกำลังทำการบ้าน
มันหลุด
นี่มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้หนูอ่ะพี่พลอยกำลังทำการบ้านอยู่ เอ้ย ก็ไปทิ้งขยะสิคะขยะอยู่ตรงไหนคะ นู่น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 ข้างนอกเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ใครเก่งโอเค โอ้ย โอเคนะคะก็ ประมาณนี้ค่ะสองอาหลานหลังเลิกเรียน วันนี้คืออดเลยไม่ได้ไปเล่นกับ BM นะ เบนมาแจ้งแล้ว ว่า BM ไม่สบายนะคะเดี๋ยว น้องจะติดไปด้วยก็เลย เดี๋ยวเราจะไปเล่นไหนเนาะ ไปเล่นไหนเนาะ <laughs> โอเคค่ะ